สวัสดีครับกลับมาพบกับพอดแคสต์โต๊ะนาฬิกานะครับกับลุงตุ้ยและลุงป๊อกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลุงตุ้ยวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับนาฬิกาอะไรครับครั้งที่แล้วเราคุยอะไรนะ
เอ่อ Richard Mille ไปแล้ว
เออ
วันนี้
เราเราเราพูดอะไรที่แบบแพงสุดไปแล้ว
เฮ้ยมันก็อาจจะไม่แพงที่สุด แต่เราวันนี้เรามาพูด
ไม่ไม่แต่หมายถึงว่า
เรามาพูดถึงนาฬิกาสำหรับมวลชนเลยดีกว่า
ไอ้ที่ริชาร์ดมิลที่เขาบอกว่าทนทนเนี่ยแต่นาฬิกาอันนี้อันนี้ผมถือว่าแม่งทนกว่า
มาเจอเนี้ย เราทุกคนต้องรู้จักทุกคนต้องผ่านมือมานะครับ Casio G-Shock
ครับ ใช่เรามาพูดถึง G-Shock ดีกว่าเราไม่เราไม่พูดถึง Casio นะเราจะพูดเจาะสำหรับลาย G-Shock เลยดีกว่า
คือ G-Shock เนี่ยเป็นลูกของ Casio อันหนึ่งก็เหมือนกับซีรีส์ซีรีส์ก็คือซีรีส์
ใช่ Casio ก็จะมี Edifice มีอะไรพวกเนี้ย
อ่าก็คือพูดง่ายอันนี้เหมือนเป็นรถ Camry ใน Toyota
ใช่อืม Camry ผมว่าน่าจะ
เป็น Camry G-Shock
Fortuner อะไรอย่างงี้ว่าแบบเป็นรุ่น
แล้วก็มีรุ่นย่อยของ G-Shock เนี่ยเยอะมาก
ใช่มี
วันนี้เนี่ยพูดกันถึงพรุ่งนี้เช้าก็ยังไม่จบเกี่ยวกับรุ่นย่อย
เยอะครับ
G-Shock
ครับเพราะว่าปีหนึ่ง
แต่ความน่าสนใจของ G-Shock คืออะไรครับ ประวัติเป็นยังไงครับลุงป๊อก
G G-Shock เนี่ยจริงๆแล้วไอในส่วนที่เขาเกิดมาเนี่ยมิสเตอร์คิคุโออิเบะเนี่ย ผมเคยเจอแกนะปีที่แล้วปีแล้วเจอแกอยู่ตอนมาสัมภาษณ์แล้วก็
อ่า
ให้นาฬิกาลุงตุ้ยไปอันหนึ่งที่เขาเซ็นเนาะ
ใช่ใช่ใช่อ่า
คือคนนี้เนี่ยแกทำงานอยู่ Casio นี่แหละ แล้วแกก็มองว่า นาฬิกาแกแตก เหมือนนาฬิกาที่แกใส่อยู่อ่ะมันตกแล้วมันแตกแกก็บอกว่าเอ๊ะมันจะหา
อ่า อ่า
อะไรสักอย่างหรือว่าคิดค้นอะไรสักอย่างที่ทำนาฬิกาของแกไม่แตก
อืม
แกก็เลยคิดค้นนะสมัยนั้นยังไม่มี ทรี ดี Print ไม่มีอะไร prototype อะไรสักอย่างคือการในการทำเนี่ยมันยาก
อ่าอ่าอ่า แกก็เลยทำเป็นยางหรือพลาสติก
แกก็ลองเอาอะไรมาห่อลองเอาแบบอะไรที่แบบมาใส่เพื่อให้ดูว่า
ที่มันเป็นเหล็กข้างหน้าครั้งแรกของ G-Shock เลยใช่ไหมอันนั้น
ไม่อันนั้นมัน Baby G หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเหล็กคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ในส่วนของ
อ่า
G-Shock เนี่ยก็คือแกทำยังไงก็ได้ให้ไม่แตกแกก็ทำแบบโอ้โห หลายๆเวอร์ชันออกมาวิธีการทดสอบไงรู้ไหมครับ
ครับ
แกก็นั่งทำช่วงแบบกินช่วงพักว่างไงก็ทำทำทำปุ๊บอ่ะคราวนี้ลองแกไปทิ้งลงบนบนดาดดาดฟ้าเจ็ดชั้นหรือยี่สิบชั้นเลยไม่รู้นาฬิกาตกลงมา นาฬิกาพังก็ไปทำใหม่
อ่า
ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อย
นี่มันกาลิเลโอปะเนี่ย
ๆเหมือนกาลิเลโอใช่ใช่ใช่แกบอกทำไปเรื่อยๆคือเวลาเวลาที่แกพูดมันจะมี quote ของแกหรือว่าเป็นคติประจำใจของแกซึ่งผมว่าจริงๆมันก็ใช้ได้กับทุกคนนะก็คือ
อ่า
never give up คือ
ใช่ใช่ผมจำได้
อย่ายอมแพ้เพราะว่าการที่เขาทำ G-Shock ได้เนี่ยคือแม่งกูทำเรื่อยๆอ่ะทำไปเรื่อยไม่ไม่สำเร็จก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันเจอตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วตัวที่มันเจอคือรุ่น หกเก้าศูนย์ศูนย์ไหม
ไม่แน่ใจนะครับอันนั้นผมยังไม่ได้ดูแต่หมายถึงว่าตัวนั้นอ่ะแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าไปเสนอนายมั้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เลยออกมาเป็น G-Shock ที่เรารู้จักในปัจจุบันซึ่งมันค่อนข้างจะฮือฮาวงการนะลุงตุ้ยเพราะว่า G-Shock เนี่ยมันจะดูเหมือนเป็นนาฬิกาที่ง่ายมาก นาฬิกา สองพัน สามพัน สี่พัน บาท
อ่า
เอาเอานาฬิกาแบบ affordable เลยแบบ
ใช่ใช่ใครก็ซื้อได้
ใครก็ซื้อใส่ได้ ใช่ แต่ความทนทานนี่คือไม่ เหนือเลย ดำน้ำลึก สองร้อย เมตรเอ่อทนแดด ทนฝน ทนลมหนาว แบตเตอรี่ใช้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มีถึงขนาดมีโซล่ารับพลังงานจากแสงอาทิตย์
พลังงานได้เลยโดยไม่ต้องแบบ คือไม่ คือทนอ่ะ
คือพูดง่ายๆเงินที่เสียเหมือนกินข้าวเนี่ยได้นาฬิกา G-Shock เนี่ยทนยันกินข้าวอิ่มไปแล้วอีกปีหน้ายังไม่เสียเลย
ยังไม่เสียใช่ครับ ใช่ครับ คือนาฬิกา G-Shock นี่ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ทนมาก และชุดชุดแรกที่ออกมาเหมือนเขาจะใช้กรอบเป็นเรซินหรืออะไรเนี่ยที่เป็นยาง
อ่า
โอ้มันทนมาก คือคือด้วยความที่ว่า G-Shock เนี่ยประสบความสำเร็จมากเอ่อตอนแรกผมว่าผมก็ไม่รู้นะ คือมีคนบอกว่าที่ Swatch เนี่ย Swatch ก็จะมีนาฬิกาที่ถูกของเขา ราคา สองสามพัน
อ่า
บาท สามพัน บาท อะไรเงี้ย
อ่าก็คือ Swatch กับ
ก็ Swatch นั่นเอง
เอ่อฟิฟปี้ หรือ Flik Flak อ่า
Flik Flak Flik Flak อันนั้นเป็นของเด็ก
อ่าใช่
คือมันก็จะเป็นนาฬิกายางอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
Swatch บอกว่าใน pricing เท่านี้ G-Shock เนี่ยดูเหมือนทำง่ายแต่ไม่ง่าย มันมี
อืม
know how บางตัวที่มันทำให้แบบนาฬิกานี้ทน คำถามคือว่านาฬิกาที่เป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบเนี้ยและทนเท่า G-Shock เนี่ยผมว่าวันนี้จีนก็ยังทำไม่ได้
อืม G G-Shock คอปเลยเยอะมากเลยในตลาด
มันมี ก๊อปเยอะแต่ถามว่า ยี่สิบ ปี ผมว่า G-Shock เข้ามาได้อยู่ G-Shock ปลอมไม่อยู่
โอเคเข้าใจ
อ่ะแต่ว่าคือด้วยความที่ว่าผมว่า G-Shock หลักๆนี่หลายๆ part ก็ผลิตในเมืองไทยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็มัน made in Thailand ใน บางส่วนหลายๆอันใช่แต่จริงๆวันนี้เรานอกจากความทนทานเนี่ยวันนี้
Made in Thailand ในบางส่วนเลยด้วยซ้ำใช่
G-Shock ได้เดินก้าวข้ามในจุดตรงนั้นไปไปบินรุ่นแปลกๆเช่น เอ็ม จี ที เอ็ม อาร์ จี
อ่า
ซึ่งแบบบอกว่าไปยืนตรงไหนในโลกสามารถกด จี พี เอส ได้ด้วย
ใช่ อันนั้นก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่เขาใส่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีบลูทูธซึ่งวันนี้รุ่น High End ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเอ่อ High End ขึ้นไปเนี่ยมันมันลิงก์กับมือถือโดยที่เราไม่ต้องกดตั้ง
ลิงก์เอาไปทำอะไร
ลิงก์เพื่อที่จะลิงก์กับเวลาโลกไง
อ๋อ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 นึกนึก
ลิงก์กับจี พี เอส ลิงก์อะไรพวกนี้หรือบางตัวมี จี พี เอส built in เพื่อที่จะให้แบบ sync กับเวลาโลก ซึ่งถ้าเป็น Seiko ก็จะเป็น Astron
อ๋ออ๋อ
อ่า Citizen ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะที่เขามีอย่างนั้นนะแต่แต่คือด้วยยังคงความแบบว่าหน้าปัดเป็นดิจิตอลอยู่อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า แต่ในซีรีส์วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่แค่ความทนทานของ G-Shock เพราะคนสะสม G-Shock ลุงป๊อกเชื่อไหมประมาณแปดปีที่แล้ว
ครับ
ก่อนที่ G-Shock จะเปิดช็อปเยอะแยะในไทยเนี่ย
ครับผม
มีคนสะสมเยอะมากเพราะมันมาพร้อมกับ street
ใช่ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่า G-Shock เนี่ยเป็นนาฬิกาแบรนด์แรกๆในโลกที่มองเห็นตลาดของ street เลยด้วยซ้ำคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเขาอาจจะมองแต่คือเด็ก street อะโดย original แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ของแพง <laughs> เขาก็ต้องซื้อใส่ G-Shock
ไม่แต่จริงๆแล้วสีมันสามารถขิงได้ด้วยคือคือแม้แต่สีแดงสดสีชมพูสีเหลืองใช่
แล้วมันมีหลายสีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันขิงได้ใช่ใช่ สีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็มีการ custom G-Shock กันอย่างสนุกสนานเอาเคสมาเปลี่ยนตรงนู้นสายยางอันนี้มาเปลี่ยนอันนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ก็เลยเกิด community G-Shock ขึ้นมา
ครับ
ก็ก็ยังมี community G-Shock ที่มีคนพูดถึงอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับผม
แล้ว G-Shock เนี่ยมี limited เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก โดยที่เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งที่คนก็ยังพูดถึงอยู่จนปัจจุบันก็คือมูราคามิ
อืม มูราคามินี่ถือว่าก็ด้วยความเป็นมูราคามิอะนะฮะ
ก็คือ G-Shock เขาบอกว่าเป็น limited ที่ทำน้อย
น้อยที่สุด
แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเป็นสีแดงใส แล้วก็เป็นรุ่น Frogman
ครับ
ตอนนี้มันมี Frogman มีอะไรแมนแมนผมจำไม่ได้มีหลายแมนมากเลย
อืมอืม
แต่คือ อ๋อมี Range Man นะผมจะไม่ผิดนะ
อืม
แล้วก็มีพวกตัวบางๆที่ผมชอบคือ ห้าหกศูนย์ศูนย์ แล้วปีที่ผ่านมาออกเป็นเคสเป็นเหล็ก
ครับ
ที่ออกมามีเหล็กสีเงินเหล็กสีทอง
ครับผม
ถ้าลุงป๊อกเห็นก็คือ ผมว่า G-Shock พยายามทำตอบโจทย์ทุกอย่าง เวลาเราเข้าไปที่ช็อป G-Shock ครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะตกใจ ตกใจว่าไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดี คือเยอะมาก
ครับ
ผมว่าเยอะกว่า Swatch
เยอะมาก แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องเริ่มเล่นที่ตัวไหน
เพราะว่า
คือมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่บอกว่า ผมจะเริ่มสะสม G-Shock ผมไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
เพราะมันไม่รู้เลยว่า
ตัวไหนจะเป็น
มันจะเป็นตัวไหนที่
collectible
แต่ส่วนหนึ่งตอนที่ผมเคยสะสม G-Shock อยู่พักหนึ่งนะครับ
ครับ
เราจะเล่นตัวที่ G-Shock collab กับคนที่เราชอบ
ในในเมืองไทยก็มี collab นะ collab ยูบอย
ใช่ก็มี Alex Face ก็มีอ่า Alex Face ก็มี
ทีเจ อะไรอย่างเงี้ย
ก็เขา collab เวลาเขา collab ก็จะเป็นไฟที่อยู่ข้างหลังจะเป็นรูป
อืม
แล้วก็ในตัวพลาสติก ไอตัวเรซินนั่นแหละก็จะมีการ
ครับ
paint หรือมีอะไรขึ้นมา
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น collab ขั้นเริ่มต้น เพราะจริงๆแล้ว G-Shock หรือว่า Casio เนี่ยเขาก็ยังทำ custom ให้สำหรับพวกองค์กรหลายๆองค์กรในประเทศไทยอย่างเช่นร้อยเรือนอย่างเงี้ยเขาก็จะทำแบบสีด้านหลังเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
ใช่ใช่ โอ้ยไม่ร้อยเรือนไม่ให้เรามากเดี๋ยวนี้น่าจะสามร้อยห้าร้อยอ่า
น่าจะสามร้อยขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ซึ่งซึ่ง G-Shock เนี่ยจะมี collab กับคนที่เหมือนบางคนคิดว่ามันจะไม่ดัง แต่มันจะดังมาก เช่นเมื่อกี้ลองผมลองไปหาข้อมูลมาเนี่ย
ครับ
G-Shock เคย collab กับ KAWS ศิลปินชาวนิวยอร์กที่เป็นตัวตาเป็นตัว X อะลุงป๊อก
อ๋อรู้จักรู้จัก
เออ
เออ
ซึ่ง KAWS เนี่ย collab กับ Mastermind ที่เป็นหัวกะโหลกของญี่ปุ่น
ครับ ครับผม
Mastermind collab KAWS collab G-Shock
สามเจ้ารวมกัน
สาม collab มันก็มันก็เลยเป็นรุ่นที่มันดู
ดังมาก
เอ้ย มี story หรือมีอะไรขึ้นมาอีก
ครับ
ซึ่งซึ่งผมยังมองว่า G-Shock แม้แต่ One Piece อะ
อ่า One Piece G-Shock ก็ขายหมด
ก็หมด
ดราก้อนบอลก็ขายหมด
คือเขาคงเป็นเจ้าแรกเลยแหละที่ collab ทุกคนก่อน
ตัวการ์ตูน
ก่อนก่อนใครที่จะเห็น
ใช่ เพราะอย่างอย่างไซโก้เพิ่งมา collab ตัวการ์ตูนปีนี้เอง อย่าง Street Fighter หรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าง
ใช่เพิ่งเพิ่งมาเดินตาม
นารูโตะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมเลยมองว่าในเสน่ห์ของ G-Shock เนี่ย คือการที่ภายใต้สิ่งที่เป็นดูนาฬิกาที่ดูแล้วมีความเป็นแฟชั่น มันมีเสน่ห์ของเรื่องราวอยู่ภายใต้นั้นทั้งนั้น
ครับ ครับ
โดยหลาย ๆ ครั้งเนี่ย G-Shock ก็เลยออกแพ็กเกจหรือกล่องพวกรุ่น limited เนี่ยแปลก
ครับผม
ๆ อย่างที่ผมเคยเห็นอย่างเป็น collab เป็นเอ่อ Bearbrick
อ่า แบบบิก
มันก็จะออกมาเป็นกล่อง Bearbrick ให้เลย แล้วก็เปิดออกมาเป็นนาฬิกา
อ่าอ่า
G-Shock
ครับผม
ซึ่งทุกวันนี้นาฬิกา G-Shock Range ก็อยู่ประมาณมีตั้งแต่ สามสี่ พัน สองพัน
ครับ
จนถึงหลักแสนที่เอ็ม
ครับผม
ที จี อะไรพวกนั้น
อ่ามีเยอะแล้วแบบแพงๆก็คือมันจะใส่พวกแบบ element ต่างๆที่เป็น handmade เข้าไป
Handmade เหรอ
ใช่พวกไอ้ไอ้พวกที่เป็นแบบเกาะซามูไรใช้คนตอกมืออะไรเงี้ยไอ้พวกกรอบใช่
อ่าอ่าใช่ใช่ แต่ราคาขายต่อของ G-Shock เนี่ยก็ต้องบอกว่า โอเคนะ
ไม่แย่มาก
คือ
มันคล่องไงมันคล่อง
คือผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
ยังพอได้อยู่สำหรับรุ่นแต่สำหรับรุ่นที่เป็นเป็นพวกสะสมจริงๆอ่ะผมว่าได้มากกว่านั้นหมายถึงว่าน้อยกว่านั้น
ยังพอได้อยู่ อ๋อคือราคามีสิทธิ์อยู่เหนือกว่า
อาจจะสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
ราคาตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบ
แต่บางบางรุ่นก็ก็ได้กำไรนะอย่างอย่างสมมติลุงป๊อกเนี่ยเคย เคยได้รุ่นหนึ่งมาที่เป็นรุ่นเอ่อ Full Metal ที่เป็นทองแต่เป็นทองเรือนนะไม่ใช่ทองแท้นะเป็นเป็นทองเป็นรุ่นแรกที่ออกมาเขาบอก
อ่า อ่า อ่า
limited ปีทั้งโลกประมาณห้าร้อยเรือนแต่มันก็ไม่ได้มี number นะ
อ่า
ราคาที่เขาขายหน้าร้านเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน
อ่า
แต่ว่าราคาซื้อขายต่อมันเป็น สามหมื่น ปลาย สี่หมื่น
อ่า
จนขึ้นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
แล้วลงมาอย่าง
ไม่รู้ว่าคนเอาไปแล้วอะซื้อไปแล้วไปตั้งแต่สี่หมื่น
อ๋อ อ๋อ
แล้ว <laughs> ไม่
<laughs> กำไรไปแล้ว
ไม่ กำไรไปแล้ว
เหมือน เหมือน เหมือนราคารุ่นนี้มันจะลงแล้วผมรู้สึกคุ้นๆ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างแรกที่ที่เคยคุยกับคนสะสม G-Shock ก็คือ G-Shock เนี่ยมักจะหักหลัง ก็คือรุ่นไหนเนี่ยที่มันขายดีอ่ะมันจะทำเพิ่ม เพราะว่าเขาเขาเขาไม่ได้มองว่าการสร้างตำนานเขาไม่ได้เป็น Patek Philippe ที่แบบอ๋ออันนี้ดังเหรอเราทำน้อยให้คนแบบ ทำดีดีมากเพิ่มดีมากเพิ่มซึ่งแบรนด์ top top หลายๆแบรนด์ของในโลกที่ตอนนี้ไม่ดังแล้วเนี่ยก็ทำอย่างนี้เพราะว่าเขาอาจจะใช้การตลาดเดียวกับ G-Shock หรือเปล่า
คือ คือเหมือนรองเท้า เขาเรียกว่าเหมือน Yeezy Boost Restock
Easy restock เรื่อยๆใช่ใช่ใช่อย่างอย่าง
Restock Restock
Full Metal อย่างเงี้ยตอนแรกออกมาเงินกับทอง
อ่า
สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน หรือ สองหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวทองหมดไปแล้ว resale กันราคาขึ้น
อ่า อ่า
ตัวเงินตอนแรกเหมือนจะราคาขึ้นแต่ตอนหลังก็ไม่ขึ้น
อ่า
แล้วก็ ตัวที่เป็น Full Metal เรือนทองออกมาใหม่อีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันเป๊ะหน้าปัดดำ
อ่า อ่า
ราคาตอนนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ได้ตามแล้วนะมันจะขึ้นหรือลงเนี่ย
แต่ แต่ G-Shock มีอันหนึ่งที่ผม ผม ผมติดกับมันมาก
คือ
หน้าปัดผมจะชอบสีดำมากกว่า ชอบสีเหมือนไอ้สีเครื่องคิดเลข
เอาเป็น reverse ชอบชอบ reverse ไม่ชอบหน้าปัดเครื่องคิดเลข
เมื่อไหร่ที่ผมเห็นหน้าปัดเครื่องคิดเลขของ G-Shock แม้ว่ามันจะเป็นรุ่น
จะนึกถึง Casio เครื่องคิดเลข
รุ่นแตกแค่ไหนหรือแพงแค่ไหนผมจะรู้สึกว่าทำไมนาฬิกามัน cheap จัง แต่พอมันเป็นหน้าปัดดำ มันจะรู้สึกแบบ เฮ้ย นาฬิกามันมี story เว้ย มันไม่ใช่ดิจิตอลของเครื่องคิดเลข
เออเออไปจริงมันคือมัน reverse กลับกัน
ใช่เพราะเรา เรา เรา เราจะชินกับการเห็นเครื่องคิดเลขว่า โอ้ เครื่องคิดเลขขึ้นละร้อย
ถูกเออเครื่องละร้อยเครื่องละสองร้อย
แล้วทำไม G-Shock ก็ยังใส่แบบหน้าตาเหมือนเครื่องคิดเลข
ใส่เป็นพันคิดเลขก็ไม่ได้
เออ ใช่
เออ
ก็ ก็เลยเป็นอะไรที่ผมว่าแต่ แต่กระแสของ G-Shock ตอนนี้ถือว่าตกลงมาสักพักหนึ่งละ
ผมว่าจริงๆแล้วเนื่องจากเขา คือน่าจะอิงกับตลาดที่มันค่อนข้างจะ mass มากๆแล้วเมื่อคนเดินทางไม่ได้หรือว่าซื้อของไม่ได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ
ผมว่าด้วยเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ การสะสมของของเหมือนกับตลาดตอนนี้แบบิกหรือว่าตลาดของเล่นก็ตก
ตกไหม
ตกค่อนข้างเยอะมันก็เลยมันก็เลยเหมือนสะท้อนภาพคล้ายๆกันว่าการที่เก็บนาฬิกา
ครับ
G-Shock เหมือนเป็นเก็บเป็นของเล่นแหละเพราะว่า มันไม่สามารถคนที่มีนาฬิกาแบบห้าร้อยเรือนคงไม่สามารถใส่กันได้ทุกวัน
อืม คงสะสมถ้าเกิดสมมติจะสะสมปาเต็กหนึ่งเรือนเอามาเฉลี่ยเป็น G-Shock นี่คงหมื่นเรือน
ประมาณใช่
หมื่นเรือน ได้ไหมพันเรือนพันเรือนหลักพันหลักพันหลักพันแล้วกัน
พันเรือนอ่ะพันเรือนได้พันเรือนได้
เออพันเรือนหมื่นเรือนนั่นคงจะเวอร์ไป
<laughs> เออ
คือคือหลักพันเรือนอ่ะผมว่า มันใส่ไม่หมดคือมันซื้อใส่เสร็จแล้วพอใส่แล้วมันก็จะหมดความรู้สึกแล้วมันก็จะเปลี่ยนใหม่
เพราะ G-Shock ตัวแพงที่สุดมูราคามิเคยขึ้นสูงสุดคือห้าแสนกว่าบาท
ครับ
ก็ยังไม่ได้ครึ่งของนอติลุสเรือนหนึ่ง
มันมันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่
แต่เขาสามารถถ้าใครมีมูราคามิเนี่ยก็สามารถขิงได้ในตำนานของ
อันนี้ ผมว่าตัวมูราคามิเนี่ยเนื่องเนื่องจากแบรนด์มูราคามิเขาดีอ่ะผมว่าราคายังไงมันก็ยังอยู่ดีดขึ้น
G-Shock ได้เลย แต่ผมก็ไม่รู้นะลุงป๊อกรู้ใช่ไหมปีที่แล้วมูราคามิล้มละลาย
เอ้าล้มได้ไง
ไม่รู้อยู่ดีเขาก็ประกาศกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าเขาล้มละลายแล้วเหมือนกับสตูดิโอเขามีปัญหาเพราะเขาไม่สามารถไปแสดงงานในทั่วโลกได้
จ่ายหนี้
แล้วก็เอออะไรประมาณนี้เขาล้มละลายผมก็ยังงงๆอยู่ว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ แต่เขาน่าจะเขาน่าจะดังเขาน่าจะแบบ
ใช่ใช่เขาดังมาก
เขาแค่เขาแค่เซ็นรูปขายเขาก็ได้แล้วป่ะ
ก็วันนี้ก็เลยกลายว่ารูปเขาเฟ้อไงเหมือนตัวดอกไม้อะตัวดอกไม้มูราคามิตอนนี้เด็กที่สยามก็ไม่เอาแล้ว
ไอไอตัวห้อยๆกันก็ไม่เอา
ใช่
โอ้
คือคือมันเหมือนแฟชั่นน่ะลุงป๊อกคือเหมือนกับ เหมือนกับรองเท้า
เหมือนที่เราพูดถึงริชาร์ดมิลพอมันมันหมดมันก็
นี่ไงเรายังไม่รู้ไง
พลุมันแตกมันก็จะไม่หมดใช่ไหม
เพราะริชาร์ดมิลพูดยังไม่หมดเราไปพูดเดี๋ยวคนแฟนคลับเขาก็มาด่าเราบอกว่าเอ้ย
อ่ะก็คือตอนนี้พลุเขายังสสว่างอยู่
ใช่เราก็ยังไม่รู้
ใครซื้อคุณก็ได้คุณก็ได้อยู่ในจุดที่แบบสว่างอ่า
อยู่ในจุดที่ยังสว่างใช่เพราะเหมือนกับวันนี้ดอกมูราคามิมีใครเอาไปห้อยกระเป๋าหรอไม่มีแล้วหมด
เออห้อยห้อยนี่คือเอาแล้ว
เอาแล้วคือประมาณว่าอีเหมือนซื้อกิฟลิงเมื่อยี่สิบปีที่แล้วที่ห้อยลิงอยู่
<laughs> กิมลิงลิงลิงดูด
<laughs> เออ
ลิงดูดนิ้วลิงดูดนิ้ว
อารมณ์ประมาณว่าอีเอาของเก่าที่บ้านมาใส่ทำไม
อย่างนั้นแล้วเหรอโอ้โห เทรนด์มันไปไวจริงๆ
คือคือมันเลยมันเลยแสดงให้เห็นว่าวันนี้มันมันเทรนด์มันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะแล้วก็
อ่า
ผมว่าพอยุคโควิดก็เหมือน Yeezy Boost อะถ้าคนไหนใส่ Yeezy Boost เราบอกว่ายังรู้สึกว่าแบบโหย
เออ
เขายังขิงได้วันนี้ก็กลายเป็นรองเท้าธรรมดาไปแล้วเพราะมัน restock จน
เพราะมัน restock จนมันมัน
ทุกคนกลายเป็นมีหมด
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าจริงๆแล้วของอย่าง
อ่า
G-Shock เนี่ยเขาก็ยังมาในยุคคือเขาอยู่ใน คือเขาอยู่ใน position ที่เขาออก โมเดลใหม่ได้เรื่อยๆ
เออ
เพราะจริงๆมันไม่มีอะไรคือทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนสีเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่น
ใช่
แล้วเขามี ความสามารถในการที่ว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นออกเยอะอย่างเงี้ย เจ๊งแล้วผมบอกเลย
เพราะผมยังงงอย่างหนึ่งคือเขาคุมสต็อกยังไง
ผม คงต้องไปถาม ซี เอ็ม จี แล้วแหละเพราะว่า
เคยไปไหมคุณเคยคุณเคยไปโรงงานเขาไหมคาซิโอ
เป็น ไม่เคย ไม่เคยไม่ไม่เคยไม่เคยไปบางคนไปก็น่าจะเป็นแบบ ผมว่าจริงๆแล้ว base พวกอ่า component ต่างๆอย่างเช่นพวกกลไกอ่ะผมว่า
อ๋อมันน่าจะเหมือนเหมือน กัน
know how บางตัวต้องทำที่ญี่ปุ่น
อ่าอ่า
แล้วส่งตรงนั้นน่ะมา finish ที่เมืองไทย
อ่า
ซึ่งเมืองไทยก็จะมียางสมมติกี่สีก็ว่าไปไอ้นี่กี่สีก็ว่าไป
อ่าเข้าใจอ่า
ผมว่าเขา
เดี๋ยวนี้มันง่ายหมดแล้วเรื่องปริ้นเรื่องอะไรมันไม่ได้ยากแล้วไม่ใช่
มันมันง่ายหมดแล้วแล้วผมว่าจริงๆแล้วเขาขายได้ทั่วประเทศแล้วออนไลน์เองเขาก็ขายเยอะ
คือพูดง่ายๆ ใครไม่รู้จัก G-Shock นี่กลับบ้านไปเถอะ
ผมว่าจริงๆแล้วถ้าจะเริ่มเล่นนาฬิกาไม่รู้จัก G-Shock นี่ก็เลิกเล่นเลย <laughs> เพราะว่ามึงไม่รู้จักตั้งแต่จุดเริ่มต้นน่ะมันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยเขามาถึงเขาจะซื้อ Patek Philippe เลยหรือซื้อ Rolex เลยไง
อ๋อโอเค แล้วเขาค่อยๆเล่นลงมา G-Shock ใช่ไหมเอ่ออย่างนั้น
ใช ไม่แต่คือ G-Shock สำหรับผมผมว่ามันมีเสน่ห์ตรงเรื่องราวนะ ที่ที่หลายๆคนดูแล้วอาจจะชอบก็คือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นกับ
collab กับคน
ตัวละครที่มัน collab หรือว่า
อ่า
story ที่มันเกิดแม้แต่ เอ่อมันจะมีทำพวกแบบ limited ปีใหม่อันนู้นอันนี้หรือว่าวาเลนไทน์เนี่ยคือ
ผม
G-Shock ทำมาทุกปีนะ
ไอ้รุ่นเนี่ย
รุ่นวาเลนไทน์เนี่ยจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงใช่
ที่เป็นคู่ ใช่ใช่
แล้วมันก็จะมีแบบอะไรขึ้นมา
แล้วแล้วมันจะมีอันนี้ลุงตุ้ยตอนนั้นที่เขาทำ collab กับอะไรวะ A Bathing Ape อะไรอะเบฟเบฟอะ
อ่าเห็นไหมอ่า
เขาทำนะ ผมเห็นคนมาต่อคิวอะ
ใช่ใช่คนมาต่อคิวจริง
เซ็นทรัลเวิลด์อะต่อแบบต่อจริงๆอะ
ๆใช่ เพราะว่าเขารู้แล้วไงว่าพอ collab Bathing Ape เนี่ยราคาขึ้นไปเยอะ
ใช่แต่มันก็ขึ้นอยู่แค่อาทิตย์เดียวแล้วก็ลง
ก็
<laughs> คือคนอะไปซื้อมา resale แบบลุงลี่อะไปรับปุ๊บมา resale ปุ๊บกำไรปุ๊บจบ
แต่แต่มันก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกได้ว่า คนก็ยัง
คนยังใส่ใจอยู่คนยังคนยังอิน
คนยังมองคนยังอิน คนยังใส่ใจ วันนี้ถ้าถามผมว่า เอ่อ ยู ดี G-Shock collab กับ Supreme คุณไม่คิดว่า จะขายดี
โคตรดี
เห็นไหมก็แปลว่าวันนี้จริงๆ G-Shock เพราะแบรนด์ G-Shock เนี่ยมันดีด้วย มันไป collab กับคน
คือแพลตฟอร์มเขาดีคือฐานมันเขาดี
เขาไป collab กับคนเทพอ่ะเขาก็เทพตาม
อ่าใช่
วันหนึ่งคุณอาจจะเห็น G-Shock collab
หลุยส์วิตตอง
เออ collab กับหลุยส์วิตตองก็ได้
เป็นสีขาวเป็นลายแล้วอะไรนะ
เออแอล วี ทั้งเรือน อ่ากดแล้วเป็น แอล วีอ่า
เออ จบเลย
เราจะรู้ได้ไง
เรือนละแสน
ผมว่าไป
ผมมีคนซื้อ
ผมว่าสามแสนก็มีคนเอา
เพราะมันแปลก
เพราะว่าหลุยทำอะไรก็เกิด ต่อมา
<laughs> เออจริงๆจริงๆใช่
G-Shock ทำอะไรก็ดี เห็นไหม
G-Shock collab อะไรก็ใช้ได้เพราะว่า
เออ
เออผมว่ามันก็เป็นจริงแหละเพราะว่า G-Shock collab กับอะไรก็เกิด
ก็เดี๋ยวเราอาจจะเห็น G-Shock collab กับถวันดัชนีก็ได้
ใครจะไปรู้
เพราะว่านี่มาเห็นไหมถวันดัชนีก็มาแล้ว อาจจะเราจะเจอเฉลิมชัยก็ได้
อ่า เป็นลายแบบลวดลายแบบช้อยอ่า
เออลายกระหนกนะแต่คือถ้าเกิดเกิดลายกระหนกตรงนั้นอาจจะดูไม่ไม่เท่พอ ก็ครั้งที่แล้ว เออ มี มูราคามิเขาอาจจะ collab กับป้ายาโยอิเมื่อไหร่ก็ได้
อ่า
อาจจะเป็น
อ่าเราก็ไม่รู้ถูกไหม
อ่าจุดๆขึ้นมา
แต่จริงๆแล้วความน่าสนใจผมว่า G-Shock เป็นนาฬิกาที่ยอมรับว่าใส่ง่ายใส่ดีคือซื้อคือซื้อ G-Shock ในเรื่องคุณภาพเราเราต้องมองข้ามไปแล้วเพราะเขาดีจน
คือดีดีจนไม่มีที่ติ
ไม่ ไม่ดีที่ติแล้วคือมันเวลาก็ตรงทุกอย่างก็ดีไม่มีอะไรที่มันต้องที่ติ
อ่า ใช่ เดินไปที่ไหนนี่โจรไม่ปล้น
อ๋อโจรไม่ปล้นอยู่แล้วเพราะว่า
<laughs> เพราะโจรไม่รู้ราคา
โจรจะดูมึงใส่โรเล็กไหมมึงปาเต็กไหม
อ่า ถ้าขนาด G-Shock คุณใส่เป็นมูราคามิโจรยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยครับใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คุยมาตั้งสิบแปดนาทีแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของ G-Shock นะครับ G-Shock จริงๆก็เป็นนาฬิกาที่ใส่สนุกแล้วก็คิดว่าปีนี้ลุงตุ้ยลุงป๊อกก็อาจจะลองดูว่ามีอะไรเขาเปิดอะไรใหม่เขามีทุกเดือนแหละฮะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปซื้อเล่นกัน
มันน่าสนใจ ใช่ส่วนใหญ่เราก็จะซื้อเล่นกันคนละเรือนแบบใส่ง่ายๆ
<laughs> ฟ็อกฟ็อกแมนสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอ่ะสำหรับ episode นี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็อย่าลืมเขียนมาในคอมเมนต์นะครับเราจะไล่ๆตอบในคอมเมนต์ทุกๆอันนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เราคือช่องอะไรนะครับเราคือช่องโต๊ะนาฬิกานะครับมาคุยกับลุงตุ้ยและลุงป๊อกทุกวันพฤหัสนะครับเวลา ห้าโมงครับผมสำหรับ episode นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ